อิน กับจัน คู่หูถกกฎหมาย ตอน เช็คหาย ใครผิด ใครจ่าย
จัน สมมุติว่าเธอขายพลอยให้เขา แล้วเขาออกเช็คให้เธอหนึ่งใบ แต่ตอนจะไปขึ้นเงิน เช็คนั้นดันหาย แล้วมีคนอื่นเอาไปเบิกเงินไปเรียบร้อย เธอยังจะไปเรียกเงินจากเขาได้อีกไหม
อุ๊ย ถ้าเป็นฉันน่ะ ต้องรีบไปฟ้องเลย ก็ยังไม่ได้ตังค์นี่นา
ใจเย็นก่อนเพื่อน เพราะมีฎีกาหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์เหมือนแบบนี้เลย โดยจำเลยซื้อพลอยจากโจทก์และออกเช็คล่วงหน้าไว้ แต่พอโจทก์จะเอาไปขึ้นเงิน ปรากฏว่าเช็คหาย มีคนเอาไปแก้วัน แล้วไปเบิกเงินจากบัญชีจำเลยไปเรียบร้อย
โห แล้วโจทก์ก็ไม่ได้อะไรเลยเหรอ น่าเห็นใจจัง
ใช่ แล้วโจทก์ก็บอกจำเลยนะ แต่บอกทีหลัง หลังจากที่เงินถูกเบิกไปแล้ว ศาลเลยบอกว่า โจทก์ก็มีส่วนผิด เพราะเก็บเช็คไม่ดีจนหาย เงินก็ถูกใช้ไปแล้วหนี้ระงับตามกฎหมายเลยจ้า
อ๋อ แบบนี้จำเลยก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีก
ถูกต้อง ศาลเขาอธิบายชัดว่า ตามปพพ มาตรา สามสองหนึ่ง วรรคสามหนี้ระงับได้ แม้เจ้าหนี้ไม่ได้รับเงินเอง ถ้าเงินมันหายเพราะเจ้าหนี้พลาด และเงินมันถูกใช้ไปจริง
ฟังแล้วต้องระวังเช็คสุดๆเลยเนาะ จะถือไว้ก็ต้องล็อกตู้อย่างดี ไม่งั้นเงินหายก็ต้องโทษตัวเองเลยนะ
ใช่จ้ะ บทเรียนวันนี้คือ เช็คหายจากมือเราเอง แล้วเงินถูกใช้ อย่าไปหวังว่าจะได้เงินคืนง่ายๆ ใครที่ฟังอยู่ อย่าลืมกดติดตามอินกับจัน เพราะเราจะเล่าเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่ายแบบเพื่อนเล่าให้ฟัง